มาถึงที่ปัตตานีก็ ลง ใช้คำว่า
นะคะตอนนี้กี่โมงนะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ เอ่อช่วงนี้ขอพามาติดตามชีวิตนักข่าวผู้ประสบภัยค่ะ กองรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งนักข่าว Reporter ช่องสามช่องเก้าเนชั่นนะคะ เราเสร็จงานมาจากที่ไหนกันบ้างไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูกันนะคะ ว่าพวกเขา <laughs> เราเหมือนเราอยู่ในรถปภต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ท่านผู้ว่าพาติเมาะนะคะที่ช่วยเอารถบรรทุกมารับพวกเรานะคะ ไปหาที่พักนะ เพราะพวกเราเป็นผู้ประสบภัยค่ะ อ่า นี่นะคะ
รถอ่ารถที่ท่าน
อ่าเป็นไงคะพี่เรือง
ค่ะรถที่ท่านผู้ว่าส่งมานะคะ
เอาเอาเธอติดตรงนี้อ่า
ขอบคุณมากเลยเพราะรู้สึกว่ามันทำให้เรารักกันดีมาก และประพฤติตัวที่ดี
ค่ะ อ่า
ดูสิคะคือขึ้นรถขึ้นรถแล้วออกไม่ได้
อ๋อนี่ค่ะนี่เราออกจาก My Garden My Garden นี่คือคุณติชิราพุทธสารพุทธสารพันธ์ของไทย พี บี เอส พักอยู่ My Garden ซึ่งยังคงตั้งอยู่โดดเด่นกลางเมืองปัตตานีนะคะ มีไฟนะคะ แต่ว่าน้ำน้อยไม่มีอาหาร น้ำล้อมไปด้วยน้ำและนี่วงเวียนหอนาฬิกาสายหน้ามอท่วมหมด อ่ะ มีใครมาจากไหนบ้าง
อ่าโนโน
อันนี้ล่าสุดต้องถามน้องจี๊ดค่ะ
สบทเก้า
น้องจี๊ดมาจากไหนคะ
ช่องเก้าค่ะสำนักข่าวไทย <laughs> มาจากหนองจิกค่ะเมื่อกี้ล่องมาไกลมากค่ะพี่คือตั้งแต่หนองจิกมาถึงอำเภอเมืองปัตตานีเนี่ยคือเหมือนเป็นทะเลแบบเป็นผืนยาวมาเลย
เออ
แล้วก็ตลอดทางลุ้นมาก เพราะว่าขนาดมาด้วยรถแบบบรรทุกขนาดใหญ่ แต่ว่าน้ำมันลึกแล้วก็เชี่ยวที่สำคัญค่ะ ขับไปขับมาก็เจอแบบตลอดทางเลยรถจมอยู่คว่ำอยู่แบบตลอดทางเลยค่ะเป็นภาพที่แบบลุ้นกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย ไม่ได้นั่งเลยนะพี่ยืนมาตลอดทางมือที่แบบเกาะมาจะถึงเมื่อไหร่
สองชั่วโมงได้ไหม
ได้พี่
เออ
ลุ้นตลอดทางเลยค่ะก็แบบขอบคุณมากนะคะ ที่แบบว่าทางจังหวัดนะคะทำให้พวกเราได้มีที่นอนแทนที่คืนนี้จริงๆแล้วก็น่าจะต้องแบบข้ามถนน
เออไม่จริง เพราะว่าเราอ่ะ คืออ่านี่อันนี้ทีมข่าวช่องเก้านะช่างภาพผู้ช่วยนะคะนี่อันนี้ทีมข่าวสามมิติทีมข่าวสามมิติในแสบก็นั่งรถบรรทุกมาคนเดียวตามมานะคะนั้นน้องบิ๊กช่างภาพนี่น้องเตยนะคะ ช่างภาพเนชั่น เราพูดจริงๆพวกเราอ่ะมาจากจังหวัดยะลา <laughs> พวกเราไม่ธรรมดา พวกเรามาจากยะลา เรามากันตั้งแต่หกโมงเช้าจากยะลา นี่นะคะคือผู้ประสบภัยจากจังหวัดยะลาค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะ แล้วในขณะที่คนอื่นเขาออกกันมาไม่ได้ ไอ้พวกบ้าสามทีมสามสี่ช่องนี้นะคะ ก็ลุยน้ำกันมาด้วยความยากลำบาก อ่ะทีมอทีมกู้ภัยเหรอไปไหนกัน อ๋อ <laughs> ล่องแก่ง โอ้ เห็นไหมจากจังหวัดยะลา
ใช่
เพื่อจะไปหาดใหญ่
และไม่ได้ไป
แต่ไม่ไป
อ่ะย้ำตื่นตั้งแต่ตีสี่ ปลุกคุณแยมชปนีตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ฉันจะไปหาดใหญ่
น้ำท่วมบ้านฉัน
น้ำท่วมบ้านฉันณตอนนี้
แต่ เออ
อยู่ปัตตานีค่ะ
อยู่ปัตตานีก็
และไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้กลับหาดใหญ่ด้วยหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าถนนมันถูกตัดนี่ถ้าทีมนี้ก็อยากไปหาดใหญ่แต่ไปไม่ถึงใช่ไหมกิ๊ก
ใช่ค่ะพี่เรืองต้องบอกให้หมดด้วยว่าคือตื่นตีสี่ไปปลุกพี่แอมแต่ว่าตอนตีสองตีสามลุกตลอดเวลา ลุกทุกครึ่งชั่วโมงเพื่อเช็ค
ทางนี้ทางนี้นอนกันไม่หลับ
นอนไม่หลับจนกระทั่งว่าเธอลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอน้องคะพี่พี่จะกลับหาดใหญ่แล้วกัน ก็ต้องลุกตามแล้วมีแบบว่าที่แบบเป็นจุดจุดแบบว่าเด็ดตอนที่มาจากจากเมืองยะลาก็มาผ่านตรงน้ำตรงแม่ลานที่แบบน้ำมันจะท่วมแบบผิวจราจรเต็มเลยก็ช่วยกันสองช่องว่าแบบไปได้ไหมก็โอเคผ่านไปหนึ่งปลอกมาได้พอมาจุดที่สองตรงแถวหนองจิกละตรงนั้นเรียกแถวแถวบ้านท่าไร่ค่ะก็เล็งไปเล็งมาไปได้ไหมก็เห็นรถคันหน้าเนี่ยมันไปได้ก็ตัดสินใจโอเคไปสำนักข่าวไทยนำหน้าเนชั่นตามหลังปรากฏว่าไปได้สักสี่สิบเมตรค่ะรีบถอยหลังกลับเพราะว่าพวงมาลัยอ่ะมันบังคับไม่ได้มันเริ่มลอย
น้ำท่วม
ก็ถอยหลังกลับมาแต่พอเรากลับมาแล้วสองช่องรอดปลอดภัยปรากฏมีผู้ประสบภัยรายใหม่มาเราก็บอกว่าไปไม่ได้ค่ะเขาบอกเขาอยากเสี่ยงพอกดไปเกือบใกล้จะจะถึงแล้วก็ต้องถอยกลับแต่ว่ากลับออกมาแบบสั่นนะ
ใช่น้ำเต็มรถค่ะ
สั่นนะพี่นะน้ำเต็มรถเปิดประตูออกมา แล้วจากนั้นตรงนั้นก็พลิกคว่ำต่อเนื่องกันมาอีกหลายๆคัน
เออ แล้วก็สุดท้ายไปจอดอยู่มะพร้าวต้นเดียว
อันตรายมาก ถูกค่ะ
ใช่ ไปจอดกันที่เดียวหมดเลยซึ่งมะพร้าวต้นเดียว
เออ เออส่วนฉันก็เพื่อไม่ให้น้อยหน้าเอารถไปจอดอยู่ดอนยาง
สมชื่อ
เออคือ เอางี้ ตอนนี้ทุกคนน่ะที่อยู่กันบนรถปภเนี่ยจะบอกว่าทุกคนที่อยู่บนรถปภนะเพราะว่าเราอ่ะไม่มีรถ นะรถพวกเราน่ะทิ้งหนีน้ำจอดทิ้งหนีน้ำไว้รถเนชั่นเนี่ยรถช่องเก้าอยู่เส้นสี่หนึ่งแปดที่มะพร้าวต้นเดียวส่วนรถช่องสามเนี่ยรถข่าวสามมิติเนี่ยนะคะอยู่ที่ แยกดอนยางนะคะแล้วเราก็ต้องนั่งรถเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยมา เข้าเมืองเนี่ยสองสามชั่วโมงเพื่อจะมาทำข่าวในเทศบาลแล้วเรื่องของเรื่องคือไม่มีเสื้อผ้าค่ะ ไม่มีเสื้อผ้า ทุกคนไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็เสื้อผ้าก็เปียก ชุดก็เปียก นะแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราอ่าอ่ากะเมาะผู้ว่าปัตตานีให้เสื้อกับกางเกงชาบามาให้ แต่แต่คืนนี้ชั้นในก็คงแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไร <laughs> ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง หลายหลายท่านรวมกัน
แสดงว่าวันพรุ่งนี้คือนักข่าวทุกช่อ ตรงนี้คือใส่กางเกงชบาเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ <laughs> เออได้เป็นทีมทีมกางเกงชบา น่ารักนะคะน่าเอ็นดู
เราจะได้รู้ไงว่ามาทีมเดียวกัน
อ่ะแต่ว่าทั้งทั้งหลายทั้งปวงมันคือน้ำท่วมหนักสุดในประวัติศาสตร์แล้วตอนนี้นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เราเราประวัติศาสตร์เลย สามสี่จังหวัด
ใช่
นับตั้งแต่สงขลา
และเห็นบอกว่าคืนนี้ใช่ไหมน้ำจะท่วมสูงสุดคืนนี้นะยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะอันนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยแหละ
ใช่ สองเมตร ค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะจะไปที่ ซี เอส ปัตตานีน้ำท่วมนะแต่พอมีห้องให้นอนแต่พี่เจ้าบอกว่าน้ำอาจจะไหลน้อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ขอให้มีที่นี่นะคะ เทศบาลเมืองปัตตานี น้ำก็ไหลลงโจ๊ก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  แล้วตรงที่แม่น้ำปัตตานีก็จะขึ้นอีกห้าสิบเซน เดี๋ยวไปดู ซี เอส นิดนึง นี่นะคะชีวิตนักข่าว ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะกว่าจะทำข่าวให้กับคุณผู้ชมนะคะเราก็ต้องเป็นผู้ประสบภัยด้วยครั้งนี้หนักจริงๆนี่เรายังไม่ได้ไปสายบุรีเรายังไม่ได้ไปนราธิวาสซึ่งนราธิวาสนี่ตรงนี้บ้านบางปออ่ะ คนขออพยพเยอะเลยอ่ะในเมืองอ่ะ
เราอยากไปแต่ด้วยเส้นทางเราไปไม่ถึง
สายบุรีเราก็ไปไม่ได้ตอนนี้สายบุรีก็หนักเหมือนแบบมากกว่าปีที่แล้วอีกอ่ะ เพราะน้ำมันมาลงสายบุรี ฝนเนี่ยสะสมพันกว่าเลยจริงๆนะ วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันเนี่ยเพิ่งจะหยุดทิ้งช่วงแบบนานๆแบบ
ตอนนั่งรถดำมาตก
ตกเออ ฝนตกหนักมากแล้ววันนี้ทั้งวันจริงๆ คือแบบ ฝนแบบสุดๆอ่ะ อืม
เอ้ย
ก็เห็นใจนะพี่น้องสี่จังหวัดคือตอนนี้หาดใหญ่โอเคว่าไอ้ริมคลองรอหนึ่งหรือจุดที่นี่ในส่วนเมืองก็ต้องรอลุ้นนิดนึงแต่ฝนที่หาดใหญ่สงขลายังน้อยกว่าฝนที่ปัตตานียะลานราธิวาสซึ่งหนักจริงๆนะคะให้นึกสภาพแบบโอ้โห น้ำท่วมกว่าเดิมสามเท่าอ่ะเมื่อกี้ผู้ว่า
คือน้ำน้ำเต็มพื้นที่นี่คือเรื่องจริง
ใช่ผู้ว่ากาหมอบอกอยู่บอกเลยว่าฝนก็หนักสุดประวัติศาสตร์แล้วปัตตานีทั้งฝนในพื้นที่และเดี๋ยวต้องรอรับน้ำจากยะลาแล้วมีน้ำทะเลหนุนซึ่งก็จะจะต้องไปถึงวันที่สี่ธันวา สี่ธันวาแล้ว เจ็ดถึงสิบวันอ่ะ ที่ที่ต้องอยู่กับน้ำอาจจะมีบางจุดค่อยๆทยอยลดบ้างแต่ว่ารวมๆแล้วอีกเจ็ดถึงสิบวัน โอ้
มาจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรออ่ะมีช่องแปดเห็นรถช่องแปดเว้ย
แปดมาสองทีเองนะ
เหรอ
มาจากไหนวะ
แปดมา
เออแล้วรถคันนั้นเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
ไม่เขาอยู่เกษตรเมือง เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเธอ
อ๋อเหรอ
เอออยู่ตรงนี้อยู่แล้วมาเพราะขวัญเหมือนไทยชีวิตอ่ะเห็นเขาอยู่
อ๋อ คือรถที่เห็นแบบนี้เนี่ยวิ่งได้เฉพาะในเมืองเท่านั้นนะ
รถ ถูกถูก
จากหนองจิกและจากแยก
ติดไม่ได้
ดอนยางมาไม่ได้เลย
ก็ส่วนใหญ่เขาเข้ามาแต่ไม่
ไอ้ไอ้ตรงที่ร้านปลาดุกนี่น่ากลัวมากเลยนะ ตรงนั้นอ่ะ
เขาอยากไปใส่เกงชบากับเรา
เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้แล้วเขามาบ่อยก่อนหน้านี้แล้วส่วนหนึ่งค่ะมีสองมีสองทีมมีเจอแล้วเมื่อกี้น้องที่อยู่คือน่ะรถดำคันนึงเนี่ย เพราะตรงนี้น้ำมันก็ประมาณนี้รถเรามาได้แต่ตอนนี้เอารถเราจากข้างนอกเข้าข้างในให้ได้ก่อน
มาได้อยู่แล้ว คือยังไง
นี่ไงขอความช่วยเหลือด่วนบ้านน้ำดำหมู่สามตำบลนี่ไงลูกโป
ได้อุปกรณ์นะ
เอ่อ ปุโรปุโยใช่ปุโยปุโรคอรอตันหยงเนี่ยคือหนักมากเลยอ่ะ
ได้ ตรงที่เราอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับผมอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่พี่พี่พี่ก็แวะทำข่าวคือเขาอ่ะมันก็กว่าที่จะรถที่จะเข้าหรือเรือจะเข้าไปถึงพวกเขาอ่ะยากมาก
น้ำก็เชี่ยว
เพราะแค่จากดอนยางนี่ก็ยากแล้วอ่ะ นี่ทางเข้า ซี เอส เนี่ย เขาบอกว่าในรอบสามสิบปีของ ซี เอส ที่ขึ้นตรงนี้ ไม่เคยถึง
น้ำไม่เคยท่วม ไม่เคยท่วมน้ำ
หมู่หก ปากกาลือสงตำบลตูยงหนองจิก ตอนนี้หลานสี่คน หลานสี่คน อพยพ หน้าที่ว่าแถวตากใบ ตำบลก่อสะท้อนทั้งตำบล ท่วมหลังคาแล้วค่ะไม่สามารถอพยพคนออกได้ พลอตันหยงด้วย โอ้ตอนนี้นะคะก็เรียกว่าหลายจุดที่ต้องการอพยพแล้วตอนกลางคืนคือเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะเพราะว่ารถที่จะเข้าจาก หาดใหญ่นะตั้งแต่บ้านเกาะหม้อแกงนะคะรถเล็กรถยนต์สูงก็เข้าไม่ได้ต้องรถบรรทุกขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะเข้าจากปัตตานีที่จะไป สายบุรีหรือแม้กระทั่งนราธิวาสนะคะก็ยากมากนะคะอาจจะต้อง ระดมนะหน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่นราที่ต้องช่วยเหลือกันเมื่อกี้ อ่าเนี่ยค่ะคอมเมนต์กันมา แถวตากใบตำบลเกาะสะท้อน พลอตันหยง หมู่หกปากกาลือสงตำบลตุยงหนองจิก หลานสี่คนกับยายหนึ่งคนติดชั้นสองชาวบ้านอพยพไม่หมดเพราะหน่วยงานไม่เข้าเลยติดต่อไม่ได้ไฟฟ้าดับใช่ค่ะแล้วก็คือรถ การจะเข้าถึงและถนนมันตรงนั้นมันน้ำสูง เดี๋ยวยังไงจะส่งข้อมูลไปให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือทางจังหวัดเข้าไปช่วยเหลือนะคะที่ปากกาลือสงค่ะ บ้านน้ำดำ นะคะด้วยนะคะหลายๆจุดจะได้มาโอ้นี่นะคะ โอ้นี่เขียนมาหลายหลายหลายข้อความมากเดี๋ยวจะช่วยนะคะ คุณ เอ่อ อ่าที่หนองจิกโอเคค่ะเดี๋ยวเราถึงแล้ว โรงแรม ซี เอส
ก็
โอ้โห กระเป๋าพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากโทรศัพท์ด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะฮะ
โอ้สวัสดีค่ะ ตายแล้วคุณน้อง นี่กำลังไลฟ์อยู่ด้วยนะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณโรงแรม ซี เอส ที่ต้อนรับเรา
ครับตอนนี้
ท่ามกลางน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้
นี่นะคะรถปภ
ในรอบตั้งแต่ก่อสร้างโรงแรมเนี่ยครั้งแรกที่น้ำท่วม
ก่อสร้างโรงแรมคือปี
ปีเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
อ่า
ปีนี้เป็นปีแรกที่น้ำท่วมใหญ่ แล้วก็
อืมมาถึงตรงนี้
มาถึงตรงนี้ครับ
โอ้ย
ก็เลยวันนี้ก็
แล้ว
ก็วิกฤตมากครับ
ค่ะ ไม่เป็นไร เราก็อยู่กันท่ามกลางวิกฤตนี่แหละนะขอบคุณ
ใช่ตอนนี้ประปาก็เริ่ม
ไม่
ตัด ตัดแล้วครับ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่มีที่นอน
ครับ
นะคะ ถ้าแบบมีฟงมีไฟอยู่ก็ยังดี
ก็เลยเชิญชวนแขกที่มาพักประหยัดน้ำในช่วงวิกฤตตรงนี้ครับ
อ่า ใช่ค่ะ ทราบค่ะ ทราบค่ะ พวกพี่ประหยัดได้ พวกพี่ไม่มีเสื้อผ้า มากันนี่ตัวเปล่าเล่าเปลือย ขอบคุณพี่พี่ปอพออ๋อ นี่นี่เสื้อใช่ไหมที่ผู้ว่าฝากมา อ๋อ นี่ไง เรื่องเรื่องมารับหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอรับเสื้อตรงนี้ รอรับเสื้อตรงนี้
นี่ครับพี่แย
สวัสดีค่ะ หนีน้ำท่วมมา ใช่ค่ะ อ๋อ นี้พวกเราไม่มีเสื้อผ้านะคะ ก็เลยขอทางท่านผู้ว่ามานะคะ มีกางเกงสบากับเสื้อเสื้อปัตตานี เออ ลงกันมาได้ยัง
มีสัมภาระไหมครับพี่แย
ฮะ
มีสัมภาระไหมฮะ
ไม่มี เพราะว่า ไม่มีเสื้อผ้า
ก็ไพศาลบอกว่านี่พี่แยมลงพื้นที่นะโมนา
เออ
ก็เป็นเพื่อนกัน
แต่นี่กว่าจะมาถึงที่นี่นะคะ โมนาทั้งวันค่ะมาจากยะลา
โอ้เพื่อนเราหนัก
ก็ก็เริ่มลดแล้วก็โอเค
ตอนนี้ที่หนักที่หนองจิกก็หนักที่ตำบลดาโต๊ะ
โอ้โห ใช่ โอ้เข้าไม่ถึงเลยคอรอตันหยงดาโต๊ะ
ใช่แต่ว่าสามสิบคนอยู่ในบ้านหลังเดียว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยปีนี้วิกฤต
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมารับเสื้อก่อน มารับเสื้อก่อนเร็ว อ่า
เดี๋ยวหนูช่วยถ่ายให้ครับ
อ่าอ่าใช่มานาถ่ายให้มา อ่ะ นี่ก็ได้ โอเค มามามา มากระเป๋า มามา มามาเราตัวแทนรับเสื้อนะมา มาจี๊ดมามากันทุกคนเลยมา
มามามาทุกคนมาแล้ว
มาทุกคนเลยมา
ทุกคนมาทุกคนอ่ะแล้วใครถ่ายรูปอ่ะ
นู่นน่ะน้องโมนาถ่ายให้
อ๋อโอเค โอเคอ่ะเธอเธอรับมาเธอเธอเธอรับตรงนี้โอเค
อ่าไปไปอ่ามามามาจี๊ดมา
ปูปูปูป
เอามามามาด้วยกันแลู้วมิก
อ่ะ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 
มามายืนด้วยกันหมดเลยมาผู้ประสบภัย
มา
ผู้ประสบภัย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณให้รับหน่อยรับหน่อย โอเคค่ะทุกคนเรามาถึง ซี เอส แล้วนะคะ พักที่นี่แต่ว่าไม่มีน้ำขอบคุณน้องโมนาและพี่เจาะและโรงแรม ซี เอส นะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
เปิดให้เราได้มานอน หาที่ซุกหัวขอบคุณพี่พี่ปอพนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ